I Wanna Love You นะครับ เพลงนี้ท่อน Solo เนี่ยก็จะเป็นลักษณะการดีดมือขวาเป็น alternate picking นะครับรัวๆ แล้วก็จะมีการเล่น hammer pull off นะครับ legato เร็วๆนะครับ ก็หลักๆก็คือการรัวในตัว root นะครับ เหมือนเล่นตัว root แต่ว่าเป็นคู่ octave นะครับ แล้วก็มีการเล่นตัวคู่ 5 ด้วย เสร็จปุ๊บแล้วก็กลับมาตัว root อย่างนี้นะครับ ก็หลักๆก็คือการรัวนั่นแหละนะฮะเอาโอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปสอนกันครับเริ่มท่อนแรกนะครับ เรารัว pick มือขวาเนี่ยดีดเป็น alternate มาเลยนะครับ เตรียมความแข็งแรงไว้พร้อมเลยนะครับ ก็จะเล่นตรงตัว root เลยเหมือนเล่น power chord อะนะครับ ทีนี้เรามาเล่นตัวคู่ 8 ของ B นะครับ แล้วก็รัว ทีนี้นะครับ วิธีการเล่นเนี่ยมันก็จะมีการรัวแน่นอนนะครับ แล้วก็ตำแหน่งก่อนมาสาย 3 ช่อง 4 9 7 6 นะครับ พอเราเล่นมาถึงช่อง 6 เนี่ย มันจะมีการ vibrato กับช่อง 7 ด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ ตามจังหวะเลย สองรอบนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้เราจะมาเล่นที่โน้ตตัวคู่ 5 นะครับ ซึ่งก็จะเริ่มที่ F sharp ตำแหน่งนะครับ สาย 2 ช่อง 7 12 19 นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเลกาโต้ช่อง 9 กับช่อง 10 ด้วย ต่อมานะครับเราก็กลับมาที่ตัว root ใหม่นะครับ ตรงนี้เราก็มาเล่น octave ที่แบบยิ่งสูงขึ้นนะครับ คือสาย 2 ช่อง 12 17 15 14 แล้วก็นะครับ hammer on pull off นะครับต่อมานะครับ เล่นตัวคู่ 5 นะครับ เริ่มที่ F sharp octave ก็ยิ่งสูงเลย นะครับ ก็จะเป็น4วรรคนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็เริ่มไต่ octave ไปนะครับ เล่นทั้งตัว root แล้วก็มาคู่ 5 แล้วก็ไต่ octave ไปตัว root ตัวคู่ 5 นะครับโอเคทวนอีกทีนึง ต่อมา ต่อมา ต่อมานะครับ เราฝึกดูครับ